สวัสดีค่ะ สาวๆ สวยได้ไม่ยากมาพบกับสาวๆ แล้วนะคะ คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจยังคงเป็นพี่อ้อมคนเดิมของน้องๆนะคะ มาด้วยลุคสุดแซ่บที่ภูมิใจนำเสนอในวันนี้กับลุควันนี้นะคะ สาวๆคงจะมีคำถาม พี่อ้อมคะแต่งหน้าลุคนี้จีไปไหนนะคะแหมคุณพี่นี่คะบอกเลยว่าอยากแต่งลุคนี้มากๆ เห็นสาวๆเขาทาปากเข้มกัน คุณพี่ชอบมากเป็นลุคของคุณพี่จริงๆ แต่คุณพี่หาโอกาสไม่ได้จริงๆในในการที่จะแต่งหน้าลุคนี้เนี่ยแล้วก็เดินออกไปนอกบ้านแบบที่คนอื่นไม่มีคำถามว่า ยายคนนี้มาจากไหน ยายคนนี้จะไปไหนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ สามารถแต่งลุคนี้ทำ how to ได้อย่างเดียวนะคะ แต่ก็สวยนะชอบจริงๆ โดยมีรูปต้นแบบมาจากรูปนี้ ปรึงปรึงสาวๆมีคำถามว่าโอ๊ยสาวสวยรูปต้นแบบของพี่อ้อมคนนี้คือใครนะคะ คนนี้คือผู้แสดงเรื่องเจมส์บอนด์นะคะ ไม่ใช่ภาคล่าสุดแต่เป็นภาค Skyfall นะคะ นางสวยเปรี้ยวซ่าจริงๆ คุณพี่บอกเลยคือคุณแฟนเนี่ยไปดูคุณแฟนชอบดูหนัง ก็เลยหาหนังเก่าๆมาดูกันนะคะ แล้วก็พี่อ้อมก็เลยไปโจ๊ะเด้กับนางผู้นี้เออลิปสติกของนาง มันใช่ลิปสติกของฉัน ที่ฉันซื้อมาแล้วฉันก็ไม่สามารถแต่งออกไปใช้ชีวิตจริงในชีวิตประจำวันได้ แต่งหน้ากันดีกว่านะคะ โดยใช้นางผู้นี้มาเป็นรูปต้นแบบกับลุคการแต่งหน้าที่เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากรู้นะคะว่าลุคการแต่งหน้าที่ โอ้โห สวยๆของคุณพี่ในวันนี้ แต่งยังไงไปชมในคลิปกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกสำหรับผิววันนี้นะคะ รองพื้นพี่อ้อมเลือกใช้ Revlon Color Stay ค่ะสำหรับคอนซีลเลอร์วันนี้นะคะเป็น NARS สีคัสตาร์ดค่ะ Radiant Creamy Concealer นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการลงรองพื้นนั่นก็คือฟองน้ำไข่จาก Dior ค่ะ ต่อมานะคะพี่อ้อมจะใช้ Highlight Cushion จาก Laneige ค่ะ ตัวนี้นะคะ เนื้อครีมด้านในจะเป็น สีออกชมพูชมพูนะคะ ทาลงไปบริเวณจุดที่เราต้องการไฮไลท์บนใบหน้าเลยค่ะ ช่วงนี้พี่อ้อมติดการลงไฮไลท์เนื้อครีมมากเลยเนาะ เพราะรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากกว่าการปัดนะคะ แล้วอีกอย่างคือเนื้อไฮไลท์เขามีสีชมพูนิดๆอะค่ะ ก็จะช่วยทำให้ความโทรมใต้ตาของเราเนี่ยดูดีขึ้น <laughs> ต่อไปมาเขียนคิ้วกันนะคะสาวๆ ดินสอเขียนคิ้วสี Dark Brown จาก Coslook แล้วก็ดินที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะจาก Anastasia สี Dark Brown ค่ะ ใช้ทั้งสองสิ่งนี้เนรมิตคิ้วของเราเลยค่ะ คิ้วจากที่ดูในภาพนี่นางแอบคิ้วโก่งนะคะ แล้วก็สีค่อนข้างเข้มเลยทีเดียว เดี๋ยวจะค่อยๆนะคะ ตามคิ้วเดิมของเรานี่แหละ ว่าจะได้เป็นประมาณไหนเพราะว่างานคิ้วนี่เป็นอะไรที่แบบ signature จริงอืมโค้งมาแล้วนะคะ ต่อไป Anastasia ค่ะ ใช้สีอ่อนทาหัวคิ้ว สีเข้มทาหางคิ้วลุคนี้นี่คืออยากแต่งมานานมากแล้วค่ะน้องๆ แต่ก็ไม่รู้จะตั้งชื่อลุคอะไรยังไงดี แล้วพอดีคุณแฟนเขาไปดูหนังหาหนังเก่าๆมาดูกันอะไร เพราะว่าพี่อ้อมกับคุณแฟนนี่คือชอบดูหนังกันอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ไปเอาเจมส์บอนด์มาดูกัน แล้วก็เฮ้ยเห็นผู้หญิงคนนี้ เราคิดว่าฉันมีละต้นเรื่องในการแต่งหน้าของฉันนะคะ เหมือนหาเหตุผลให้ตัวเองไหมว่าวันนี้ฉันจะแต่งหน้าลุคไหนดี ต่อไปใช้ที่เขียนคิ้วจากเคสค่ะ โดยใช้สีอ่อนภายใน palette นี้นะคะ ทำการเบลอบริเวณหัวคิ้วกับแปรงหัวกลมๆแบบนี้เลยค่ะโอ้ยน้องๆคะ การที่จะเขียนคิ้วตามใครนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ จะบอกให้ เพราะว่าคิ้วของแต่ละคนวัตถุดิบต้นทุนของแต่ละคนต่างกันจริงๆอืมรูปต้นแบบนั้นคือนางเป็นสาวฝรั่งเศส แต่พี่อ้อมคือ ฮัลโหล <laughs> อ่ะ ต่อไป มาสคาร่าคิ้วกันค่ะ มาสคาร่าคิ้วจากมิลเล่ค่ะ ให้เขาเป็นระเบียบนิดนึง Eye Primer ที่ใช้วันนี้ เอ็กซ์ นะคะ เนื้อครีมสีขาวแบบนี้ค่ะ และ Eyeshadow Palette ที่เลือกใช้ในวันนี้มาจาก Lorac Pro Palette หนึ่ง นะคะ เยินมากจริงๆ สีด้านในเป็นประมาณนี้นะคะ สีที่ใช้หลักๆนั่นก็คือนี่ค่ะ สีดำนะคะ แล้วก็สีเทาค่ะ เรามาแต่งตากันค่ะสาวๆ ลง Eye Primer กันค่ะ อันนี้พี่อ้อมยังไม่ได้ทาแป้งนะคะ ยังไม่ได้เซตแป้งเลย ปล่อยให้เนื้อครีม ผลิตภัณฑ์เนื้อครีมทุกอย่างที่เราลงไปเนี่ย เซตตัวก่อน แต่งตาให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราเซตแป้งกันจ้า ใช้สีขาวนะคะ ซึ่งไม่ค่อยจะเหลือแล้ว <laughs> เป็นพาเลตเดียวที่ใช้คุ้มจริงๆ อ้อมชอบนะ Lorac อะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ หลังจากที่ Eye Primer เราเซตตัวเรียบร้อยแล้ว พี่อ้อมจะใช้ดินสอสีดำนะคะ วันนี้ใช้ดินสอเขียนขอบตาจาก Soft and Glory ค่ะ เขียนโครงเพื่อที่จะกำหนด Smoky Eye ของเราให้ชัดก่อน แล้วค่อยถมสีดำลงนะคะ ซึ่งวิธีการนี้มันจะง่ายมากๆในการแต่ง Smoky Eye ค่ะ ให้ชิดโคนขนตาเลยนะคะ อ่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ใช้มือเกลี่ย ตรงไหนยังไม่พอก็เพิ่ม อ่ะ แล้วก็ด้านล่างด้วย อย่าลืม อินไลเนอร์ ด้านในด้วยนะคะ แต่ง smoky eye อย่าลืม ลืมไม่ได้เลยนะ แล้วก็ใช้แปรงหัวแบนๆ จุ่มกับ อายแชโดว์ สีดำ ของ Lorac ของเรานี่แหละ แล้วก็ ค่อยๆทับ กับสิ่งที่เราทำไปเมื่อสักครู่ เนี่ยค่ะ ใช้วิธีการไล่ให้ความเข้มเนี่ยชิดขอบตา แล้วก็ดัน blend ขึ้นไปด้านบน ก็จะฟุ้งจากเข้มขึ้นไปอ่อน ตรงหางตา วิง เสร็จแล้วก็เกลี่ยด้านล่าง แค่นี้เอง มา เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งให้ดูแบบใกล้ๆกันค่ะ แป้งที่ใช้วันนี้ Laura Mercier Loose Setting Powder แป้ง Translucent ตัวเดิมของพี่อ้อมเลยจ้ะ ทาแป้งกันดีกว่าสาวๆ ก่อนที่จะไปทำขั้นตอนอื่นกันต่อ พี่อ้อมขอเพิ่มตาอีกนิดนึง ด้วยสีนี้สีโทป จุ่มกับสีนี้ นี่นะคะ ซึบ เสร็จแล้วก็ คัดเบ้านิดนึง อ่า เห็นไหมว่าลึกขึ้นมาละ ดูตาลึกเหมือนสาวฝรั่งเศส <laughs> ประหนึ่งว่าเป็นสาวฝรั่งเศสเลยวันนี้นะคะ ต่อไป ดัดขนตา พี่อ้อมชอบดัดขนตาก่อน กรีดอายไลเนอร์ เพราะว่าให้ความรู้สึกว่าเรากล้าที่จะหนีบใกล้โคนขนตามากกว่าการที่เรา กรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้ว แล้วก็มาดัดขนตาเราจะไม่ค่อยกล้าชิดโคนขนตามากนัก เพราะกลัวอายไลเนอร์ของเราจะหลุดออกมาด้วย ฮิฮิฮิอายไลเนอร์ของเราวันนี้นะคะ พี่อ้อมเลือกใช้เป็นหัวแบบนี้ เพราะว่า พี่อ้อมจะจิกเข้ามาด้านในหัวตานะคะ อายไลเนอร์แบบนี้ก็เลยจะเหมาะกว่าค่ะ สำหรับมาสคาร่าวันนี้ ซี เอ ตัวเดิมเลยค่ะ เกลอะกรังจริงๆ มาสคาร่ากันค่ะ ปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะติดขนตาปลอม แต่ก็ต้องให้ความสำคัญในการดัดขนตานะ เพื่ออะไรเพื่อที่ ขนตาจริงและขนตาปลอมนั้นจะได้กลืนเข้ากันอย่างสวยงาม คนขนตาด้านล่างด้วย ขนตาปลอมของเราในวันนี้นะคะ เบอร์ พี ศูนย์เจ็ดหก ค่ะ ก็จะเป็นหน้าสั้นหลังยาวประมาณนี้นะคะ เป็นขนตาแบบแผ่ๆฟูๆเบอร์นี้ภูมิใจนำเสนอสวยมากค่ะคุณน้อง สำหรับกาวนะคะ ก็ยังคงเป็นกาวดูโอเหมือนเดิม contour กันค่ะ contour วันนี้ใช้ bronzer จาก แม็ก สี Dark Tan นะคะ ตัวนี้เลย จัดการระเบียบกับกรอบหน้าของเราเลยค่ะ แนะนำให้แปรงเนี่ยใหญ่ๆหน่อยนะคะคุณน้อง เพราะว่า มันจะได้ความ glow ความบรอนของผิว ได้ดีกว่าใช้แปรงเล็กๆ ตรงไรผมนี่ก็อย่าลืมนะ เห็นไหม สองหน้าสองข้าง หน้าที่ทำแล้วก็ยังไม่ได้ทำ ดูมีมิติเห็นไหมคะ หน้าดูข้างนี้แบบฟุ้งๆ ลืมอะไรลืมได้ ลืม contour พี่อ้อมบอกเลยว่า เจ๊อยู่ยาก <laughs> ต่อไปปัดแก้มกันนะคะ เพราะว่าเห็นในรูปต้นแบบสีส้มแน่นอนนะคะ สีส้มจากแม็กสีนี้เลย ปัดแก้มกัน นิดเดียวนะคะคุณน้องให้พอแบบมีสีมีสัน ก็คือเนี่ยช่วงช่วงบนๆนะ อืม ต่อมาพี่อ้อมจะใช้ Hourglass นะคะ สีที่พี่อ้อมใช้สี Diffuse Light ค่ะ ในการที่จะ Finishing Powder เรามาเซต แป้งก่อนก่อน เพื่อทำให้สี Blush On แล้วก็สี contour ของน้องเมื่อสักครู่เข้ากัน วันนี้เขาไม่ปัดไฮไลท์นะคะ เพราะว่า เราทาไฮไลท์เนื้อครีมไปแล้ว และสิ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นพระเอกนางเอกของเราในลุคการแต่งหน้าวันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือลิปสติกสีเข้มค่ะ ลิปสติกสีเข้มที่พี่อ้อมหยิบมาวันนี้จาก Wet n Wild นะคะ สี Cherry Bomb สีนี้เลย ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ คือซื้อมานานมาก แต่ยัง ไม่รู้ว่าจะแต่งลุคอะไรนะคะ มีลุควันนี้นี่แหละนะคะ สีนี้ ฮุเร่ฮุเร่มาทาปากกันค่ะสาวๆถึงวินาทีที่พี่อ้อมเนี่ยรอคอยมากๆนะคะว่า ทาปากสีนี้แล้วฉันจะเป็นยังไงนะคะ บอกก่อนว่า ในกลุ่มนะคะคุณตั๊ก ทาปากสีนี้สวยมาก พี่ดีเคก็ทาปากสีนี้สวยนะคะ เจโมก็เคยทาสวยหมด คุณน้องก็อยากจะสวยบ้างนะคะ ทากันค่ะ ค่อยๆทานะ สีเข้มอะระวัง อือหือ แล้วใจกล้าซะด้วย ไม่ใช้แปรง หาแปรงก่อนค่ะ ใจกล้าเกินไปไหมคะ หาแปรงก่อนนี่แปรงจากเรียวเทคนิคนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ กับลุคของเราในวันนี้ อันนี้ก็ finish look นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อ้อมแอบไปเซตผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผมช่วงนี้ก็เป็นบ๊อบบ๊อบ อะไรประมาณนี้นะคะ โดยมีภาพต้นแบบนะคะ นั่นก็คือภาพนี้นั่นเองนะคะ ไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็แต่งมาเป็น guideline เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่านางแบบของเราสาวฝรั่งเศสที่สวย หน้านางคือเป๊ะมากจริงๆนะคะ พี่อ้อมไม่สามารถที่จะจิกหัวตาเข้ามาเยอะได้เหมือนรูปต้นแบบมากนัก เพราะว่าจมูกพี่อ้อมเล็กนะคะ เมื่อเล็กแบบนี้ถ้าเราชิดจนเกินไป ตาพี่อ้อมจะเหมือนแบบไหลมากองรวมกันจนเยอะเกินไปนะคะ ก็นำภาพที่เราชอบลุคการแต่งหน้าที่เราชอบนี่แหละ แต่มาดัดแปลงให้เหมาะกับเรานะคะของภาพต้นแบบนะคะ จะเล็กกว่านี้ แต่คิ้วพี่อ้อมเนี่ย ถ้าเล็กกว่านี้เนี่ยจะดูมีอายุมากไปนะคะ ก็ต้องเขียนแต่งให้มันเหมาะกับสภาพหน้าของเราดีที่สุดนะคะ แต่ก็นะ ชอบนะลุคนี้ ลิปนี้เห็นไหม ได้แต่งแล้ว <laughs> ดีใจมาก ซื้อมานานมากนะคะ ซื้อมาตั้งแต่แบบสาวๆเขาฮิตแต่งหน้ากัน แต่พี่อ้อม จะแต่งไปไหนดี ยังไม่มีโอกาสที่จะแต่งไปไหนดีเลยจริงๆนะคะ จะทำ how to แต่งก็จะแต่ง topic ว่าอะไรดีนะ ฉันจะแต่งหน้าลุคแบบนี้ไปไหนดีนะคะ พอนี่เลยไปเจอรูปต้นแบบนะคะ นี่เลยแต่งตามรูปต้นแบบง่ายที่สุดนะคะ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้หวังว่าสาวๆจะชอบกันนะ สวยงามตามท้องเรื่องได้เป็นอะไรประมาณนี้ ไหมจากหน้าตาธรรมดาธรรมดาก็ดูแบบ ดุดันได้เหมือนกันนะจ๊ะ ก็ชอบนะลุคนี้ เปลี่ยนให้ตัวเองดูแบบโฉบเฉี่ยวเปรี้ยวซ่าฮาราจูกุมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะครั้งต่อไปพี่อ้อมจะมีการแต่งหน้าในลุคไหนมาแชร์กับน้องๆก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สวยได้ไม่ยาก ใครมีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย how to รีวิวอะไรขอมาได้เดี๋ยวจะทยอยทำให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวยได้ไม่ยากทุกคนรักทุกคนนะคะ อืมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ